หนึ่งดินแดนความมหัศจรรย์ เส้นทางสายบุรพาแห่งจังหวัดสระแก้ว ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติไว้ได้อย่างงดงามอย่างน่าเหลือเชื่อ ภูเขาหินปูนดึกดำบรรพ์อายุราว สองถึงสี่พัน ปี เรียงกันอย่างสง่างาม เด่นเป็นที่สะดุดตา ชมค้างคาวฝูงใหญ่นับล้าน และที่นี่คือเส้นทางเทรล เส้นทางศึกษาธรรมชาติสวนรุกขชาติเขาฉกรรจ์ในความดูแลของกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืช ที่จะพาทุกท่านผจญภัยอย่างครบรส ที่นี่เขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว เขาฉกรรจ์หนึ่งในสถานที่ที่เรียกได้ว่าเหมาะสมมากๆสำหรับการวิ่งเทรลโดยเส้นทางธรรมชาติที่หลากหลาย ผนวกกับความน่าสนใจในบริบทพื้นที่ทำให้เขาฉกรรจ์แห่งนี้กลายเป็นแหล่งที่รวบรวม unseen บนเส้นทางเทรลที่คนรักสุขภาพและรักการท่องเที่ยวไม่ควรพลาดค่ะ
และสำหรับตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่บริเวณจุดปล่อยตัวของเส้นทางวิ่งเทรลเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ ทำไมถึงเลือกที่นี่เป็นเส้นทางวิ่งเทรลอะคะ
สระแก้วมีคือมีธรรมชาติมีความสวยงาม เราคิดว่าถ้ามาท่องเที่ยวในเชิงสุขภาพออกกำลังกายเล่นกีฬาเนี่ยโดยที่ได้ท่องเที่ยวไปด้วยเนี่ยมันก็เลยเกิดการแข่งขันเทรล ในชุมชนก็เขาก็มาร่วมขายของมาร่วมทำถ้วยรางวัลของที่ระลึกเนี่ยเราทำจากพื้นที่ทั้งหมดมันจะกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับระดับจังหวัดเลยครับเพราะว่าหลายๆพื้นที่เนี่ยเขารู้แล้วล่ะถ้าแข่งเทรลแล้วมีธรรมชาติที่สวยงามเนี่ยที่นี่คือเป็นจุดเลือกต้นๆของการแข่งเทรลครับ
เมื่อพร้อมกันแล้ว เราจะมารวมกันที่จุดปล่อยตัว ซึ่งมีภูมิทัศน์งดงามด้วยภูเขาสามลูกที่ตั้งโดดเด่น เป็นสัญลักษณ์ของเมือง
เราต้องมาคุยกันเรื่องของการเตรียมตัวของนักวิ่งก่อนค่ะถ้าในกรณีมือใหม่เราต้องเตรียมตัวยังไงแล้วเสื้อผ้าการแต่งกายต้องทำยังไงบ้างคะ
การวิ่งเทรลอ่ะมันต้องคือมันต้องใช้กำลังเยอะกว่าการวิ่งทางเรียบธรรมดาแล้วมันจะต้องผ่านด่านอุปกรณ์มีขึ้นปีนเขาปีนหน้าผาปีนต้นไม้หรือมีสิ่งอุปสรรคการแต่งตัวมันจะต้องแต่งตัวให้มันรัดกุมใส่เสื้อผ้าที่มันเป็นลุงลังอะไรเดี๋ยวมันจะไปเกี่ยวกับกิ่งไม้อะไรเงี้ยเรื่องกำลังเราจะต้องพักผ่อนให้มากๆสิ่งไหนที่ไม่เคยกินเราก็ไม่ต้องกิน
อือฮึ ค่ะ ค่ะ อย่างพี่ศักดิ์เนี่ยคือเป็นแชมป์สนามวิ่งเทรลของเขาฉกรรจ์ด้วย พี่ศักดิ์ขามีอะไรอยากจะแนะนำหรือว่าจุดตรงไหนที่นักวิ่งควรจะต้องระวังบ้างไหมคะ
เส้นทางของเขาฉกรรจ์นะมันเป็นสถานที่ที่ที่สวยงาม แล้วก่อนก่อนที่จะวิ่งอ่ะเขาจะจะมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายของจัดงานเขาจะต้องสำรวจเส้นทางเรื่องความปลอดภัยนี่เขาจะจัดการให้อย่างดี
ทีนี้เรามาดูกันเรื่องของการวอร์มร่างกายกันหน่อยค่ะ ให้พี่ๆนักวิ่งทั้งสองคน อธิบายให้ฟังหน่อย หรือว่าแนะนำหน่อยว่าเราควรจะต้องมีการวอร์มร่างกาย หรือว่าการยืดเหยียดเส้นยังไงบ้างคะ
ก่อนจะวิ่งทุกครั้งถ้าเราไม่ได้ยืดเหยียดนะเราก็ใช้ stretching เอาแบบเป็นการเตือนร่างกายเราให้ให้รู้ว่าต่อไปคุณจะต้องเจองานหนักแล้ว
ในเส้นทางเทรลนี้ นักกีฬาทุกท่านจะได้วิ่งไปตามเส้นทางต่างๆ รอบๆเขาฉกรรจ์ โดยจุดแรกที่ผ่านจะเป็นแปลงสมุนไพรสวนรุกขชาติ ที่รายล้อมด้วยสมุนไพรหลากหลายชนิด วิ่งมาได้อีกสักระยะหนึ่งจะพบกับต้นไม้ยักษ์ขนาดใหญ่กว่า ยี่สิบ คนโอบ ซึ่งปัจจุบันหาชมได้ยากมากๆค่ะ
พอออกจากแปลงสมุนไพรเนี่ยเราก็จะผ่านไปเจอเป็นมหัศจรรย์พันไม้ที่ยิ่งใหญ่ครับอุดมสมบูรณ์มากครับมีต้นไม้ต้นใหญ่ที่ขนาด ประมาณยี่สิบคนโอบนะครับไม่รู้จะโอบยังไงจะโอบไปซ้ายจะโอบไปขวารากนี่ยาวเป็น สามถึงสี่สิบ เมตรเลยนะ
สิ่งหนึ่งที่เป็นอันซีนบนเส้นทางเทรลเขาฉกรรจ์คือถ้ำน้อยใหญ่มากมาย ธรรมชาติรังสรรค์สู่ความมหัศจรรย์เหล่านี้
พอออกจาก ต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็เราจะไปเจอหน้าผาที่มีหินงอกหินย้อยหลายคนก็เฮ้ยเหมือนงูบ้างนะเหมือนไดโนเสาร์บ้างนะเหมือนเต่าบ้างนะก็เลยที่นี่ก็เลยยังคิดว่าน่าจะใช้คำว่าเต่าอยู่ นักธรณีวิทยาบอกว่าสองร้อยห้าสิบล้านปี
เอาละค่ะ และแล้วเราก็วิ่งมาจนถึงอีกหนึ่งจุดที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์สำคัญ ก็คือจุดชมวิวบนยอดเขาฉกรรจ์ที่สามารถมองเห็นความงดงามได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียวค่ะ
และที่สำคัญที่สุดจุดที่จะสร้างสกายวอล์กเนี่ยคือจุดที่เราจะไปเจอเขาเรียกว่าที่ชมวิวแสงแรกของเขาฉกรรจ์ถ้าในมุมมองเรานะถ้าอยู่ตรงจุดนี้มันเป็นแสงแรกของประเทศไทยด้านฝั่งตะวันออกที่ติดกัมพูชาหลายคนที่ขึ้นไปแล้วเขาเขาชอบครับ
ผ่านการผจญภัยพร้อมชมความงดงามบนยอดเขาฉกรรจ์อย่างมากมาย ตอนนี้เราก็เริ่มลงสู่เชิงเขา ขยับมาอีกนิด แวะถ่ายรูปชิคๆกับต้นไม้ที่ดูแปลกตา มีลักษณะเป็นกรอบรูปหัวใจ บนทางเทรลแห่งนี้ ใครไม่มีภาพในกรอบหัวใจแสนเก๋เหล่านี้แล้วก็เรียกได้ว่ามาไม่ถึงนะคะ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงจุดที่เป็นทางลงอีกฝั่งของเขาฉกรรจ์ ซึ่งสุดการผจญภัยเส้นทางด้านบนเขาฉกรรจ์ โดยจุดแรกที่เราจะพบด้านล่าง เป็นจุดพักดื่มน้ำ จิบกาแฟ พร้อมชมความงดงามกับสินค้าชุมชน ณ เช็คอินเขากัน
พอเส้นทางลงปุ๊บเนี่ยลงไปก็เราจะไปเจอร้านค้าชุมชนเช็คอินเขาฉกรรจ์ตรงจุดเนี้ยก็จะเป็น ที่จำหน่ายสินค้าชุมชนมีทุกอย่างมีทั้งดินมีทั้งปุ๋ยต่างๆนะครับพอมีค้างคาวเนี่ยมันก็จะมีพวกมูลค้างคาวที่สามารถไปพัฒนาเป็นดินเพราะหายากมาก
พร้อมลุยกันต่อ วิ่งบนทางราบเข้าสู่วัดถ้ำเขาฉกรรจ์ กราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ไหว้พระองค์ใหญ่ในถ้ำ ความงดงามของที่นี่คือถ้ำทะลุที่เป็นช่องเขาสองด้านที่ทะลุหากัน ภายในประดิษฐานพระพุทธรูป ให้นักท่องเที่ยวได้สักการะเพื่อความเป็นสิริมงคล รวมถึงถ้ำน้อยใหญ่สวยงาม อาทิ ถ้ำหนุมาน ถ้ำมืด ในขณะที่ด้านล่างมีสวนรุกขชาติ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะที่ร่มรื่นด้วยเมฆไม้ ณ วัดถ้ำเขาฉกรรจ์แห่งนี้ นับเป็นจุดสิ้นสุดเส้นทางเทรลเขาฉกรรจ์ เรียกได้ว่าเป็นเส้นทางเทรลที่รวบรวมความมหัศจรรย์แห่งธรรมชาติสรรสร้าง และความงดงามของชุมชนไว้ได้อย่างเข้มแข็ง เป็นเส้นทางสุขภาพธรรมชาติที่ต้องห้ามพลาด นอกจากความงดงามทั้งหมดนี้แล้วนั้น ใกล้เคียงนี้ นักท่องเที่ยวหรือผู้ติดตาม สามารถเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พร้อมชมความงดงามกับพุทธศาสนสถาน วัดถ้ำแก้วพลายชุมพล ถ้ำศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ของเขาฉกรรจ์ ถ้ำเปิดที่ขนาดไม่ใหญ่มาก แต่แฝงด้วยบรรยากาศที่สงบ พร้อมกับนมัสการกราบไหว้สรีระสังขารที่ไม่เน่าเปื่อย ของหลวงปู่พลายชุมพล พระอริยสงฆ์แห่งถ้ำแก้วพลายชุมพลแห่งนี้ วัดรัตนคีรี ชมถ้ำที่เย็นสงบ กราบสรีระสังขารหลวงพ่อเดชเตชวโร เพื่อความเป็นสิริมงคล พร้อมกับพระพุทธรูปยืนปางรำพึง พระเกศมีเปลวเพลิงสีขาว ยืนหันหลังให้เขาฉกรรจ์ ตั้งตระหง่านงดงาม สามารถมองเห็นได้จากด้านหลังวัด เป็นที่สักการะของพุทธศาสนิกชนทั่วสารทิศ เดินทางเข้าสู่ชุมชนท่องเที่ยวที่พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน พบกับความสมบูรณ์ของชุมชนที่ยังคงวิถีชาวบ้านไว้ได้อย่างน่าชื่นชม บ้านหนองโกวิท ตำบลเขาสามสิบ อำเภอเขาฉกรรจ์ จังหวัดสระแก้ว
ผู้ใหญ่คะสวัสดีคะ
ส่วัสดีค่ะ
ผู้ใหญ่คะที่นี้ค่ะมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างอะคะ
ที่บ้านหนองโกวิทนะคะ ของท่องเที่ยวในเรื่องของวิถีชุมชนค่ะ แล้วก็มีในเรื่องของวิถีภูมิปัญญาที่ทรงคุณค่าของคนในชุมชนที่นี่ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วกิจกรรมต่างๆถ้าหากว่านักท่องเที่ยวมาถึงเขาจะได้ทำกิจกรรมอะไรบ้างอะคะ
ก็ในเรื่องของการทอผ้า
ค่ะ
ซึ่งจะเน้นในเรื่องของการย้อมด้วยสีธรรมชาติ พอเราย้อมได้แล้วก็มาทอเป็นผืน แล้วก็มีในเรื่องของการแปรรูปต่างๆที่ที่ได้เห็นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหมวก
อืม
แล้วก็ของจุกจิกต่างๆค่ะ
อืมมีกระเป๋าด้วย
แล้วก็มีในเรื่องของภูมิปัญญา ซึ่งซึ่งเราได้ได้หยิบขึ้นมาก็คือในเรื่องของการทำขนมจีนแป้งหมักสูตรโบราณ เราก็ได้นำข้าวของของคนในชุมชนเราขึ้นมาแปรรูป แต่เป็นสูตรพิเศษคือสูตรแป้งหมัก เราทำเป็นสูตรแบบโบราณทั้งหมดนะคะ แล้วก็น้ำยาสูตรเด็ดของเราที่นี่ถ้านักท่องเที่ยวมาก็จะได้ร่วมกิจกรรมการบีบขนมจีน แล้วก็ร่วมทานด้วยกัน หนึ่งกิจกรรมที่ได้จากการบริหารจัดการขยะคือเราเอาขยะจากขวดพลาสติกที่เราคัดแยกมาทำเป็นไม้กวาด อันนี้ก็เป็นกิจกรรมแปรรูปต่อยอดจากจากผ้าขม้าที่คนในชุมชนทออยู่แล้วนะคะนำผ้าขม้าที่เราทอมาแปรรูปเป็นร่มซึ่งสวยงามและคงทนและเป็นงานสร้างงานให้กับคนในชุมชนอีกหนึ่งกิจกรรม
ค่ะ
เรียนเชิญนักท่องเที่ยวนะคะเข้ามาเที่ยวชมชุมชนบ้านหนองโกวิทเราชมวิถีพอเพียงแล้วก็ชมในเรื่องของภูมิปัญญานะคะท่านจะติดต่อมาทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสระแก้วก็ได้ค่ะชุมชนหนองโกวิทของเรายินดีต้อนรับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ
ปิดท้ายทริปด้วยแหล่งเช็คอินสุดชิค คาเฟ่วิวหลักล้านที่มาพร้อมกับอาหารและเครื่องดื่มรสเด็ด ท่ามกลางบรรยากาศกลางทุ่งดอกไม้วิวอลังการของเขาหินปูน เฝ้าชมค้างคาวนับล้านออกหากินในช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจนถึง สิบแปดนาฬิกา พักเหนื่อยกับที่พักหลากหลายสไตล์ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อน สูดอากาศบริสุทธิ์ เตรียมพร้อมพบกับบรรยากาศสายหมอกในเช้าวันใหม่
วันนี้ถ้าท่านมานะท่านจะได้ทั้งธรรมชาติท่านจะได้ทั้งออกกำลังกายและได้พักผ่อนกับลูกหลานแล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านบูชาเพื่อความเป็นสิริมงคลในการมาเขาฉกรรจ์อยากฝากนะครับว่าวันนี้ชุมชนเองพื้นที่เองพร้อมรับทุกท่านนะครับเข้ามาณที่ท่องเที่ยวเขาฉกรรจ์ครับผม
ความสุข ความงดงามทั้งหมดนี้เกิดขึ้นที่เขาฉกรรจ์ครบสูตรการท่องเที่ยวที่มาทั้งในรูปแบบของกีฬา สุขภาพ ควบคู่กับการท่องเที่ยว พร้อมเรียนรู้วิถีชุมชน ความประทับใจกับการท่องเที่ยวเมืองรอง ที่หากได้ลองแล้วจะหลงรัก